สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาครับ มากินย่างไส้นำกันครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง มีหนังไก่พร้อมครับพี่น้อง ครับ ไส้อ่อนครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศหลังบ้านผมทั้งคนก็เป็นน้ำครับพี่น้อง ฝนตกครับ ฝนตก เต็มเลยครับน้ำ ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ไปขายของก็บ่ได้ครับ อัลลอฮ์ พี่น้อง สุดยอดครับ มันปานหมูครับพี่น้อง <laughs> ของแท้อีหลีครับพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันครับพี่น้อง ย่างไส้อ่อนครับพี่น้อง ย่างไส้อ่อนแซ่บๆ ฝากหน่อยเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยนะครับเนาะ แค่นี้แหละครับ